รอบนี้ฉันพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้แล้วนะเพราะอยู่ต่างจังหวัดสรุปคือน้ำท่วมห้องจ้าแล้วคือโอป้าอยู่บ้านคนเดียวดีนะที่นางมีเซนส์เดินขึ้นมาดูชั้นสองช่วงนี้หน้าฝนแล้วคือฝนตกทุกวันแล้ววันนี้คือตกหนักมากนี่ก็คือห้องนอนของฉันเองน้ำเต็มห้องค่ะแกเห็นตรงนี้ไหมน้ำมันไหลเข้ามาจากทางนี้
ป้าระวังลื่นนะป้า
ฉันมี
เหมือนว่าแม่บ้านเขาจะถามว่ามีผ้าให้เช็ดน้ำไหมและก็ได้คำตอบว่า
มีไม่มีไม่มี
เนี่ยแล้วก็คือฝนตกหนักจริงตกแบบหลายชั่วโมงไม่หยุดอะแล้วน้ำมันก็ทะลักมาจากระเบียงชั้นสองเข้ามาในห้องแต่ฉันก็งงมันเข้ามาได้ยังไงพี่ช่างเขาบอกว่าท่อระบายน้ำตรงระเบียงมันตันน้ำมันเลยระบายไม่ทันเขาเลยโทรแจ้งเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าจะรีบเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนไม่งั้นน้ำได้ท่วมห้องแบบนี้ทุกวันแน่แล้วอุปกรณ์การกวาดน้ำเช็ดน้ำคือบ้านฉันไม่มีเลยจ้าเพราะว่าปกติแม่บ้านเขาจะเอากลับไปแล้วผ้าที่เห็นเช็ดอยู่นี่ก็คือผ้าเช็ดตัวโอป้าบอกให้เอามาตัดแล้วเอามาเช็ดได้เลยเพราะผ้ามันไม่มี แล้วนี้แม่บ้านเขาก็ขอโทษขอโพยใหญ่เลยบอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกไอ้เราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะมันเป็นเหตุสุดวิสัย แล้วพี่แม่บ้านแล้วก็พี่ช่างก็ช่วยกันเช็ดกวาดถูจนพื้นแววขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะไม่ได้พี่ๆเขาโอป้าก็คงทำอะไรไม่ถูกเพราะอยู่คนเดียวแล้วคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดแต่กะกูพอเหตุการณ์สงบลงนางบอกว่า
ที่เมืองบ้านที่เมืองบ้านสบายใจไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีบ้านเรา